สวัสดีค่ะ ชื่อสายฝน นิลยอง ชื่อเล่นชื่อฝนค่ะ จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น สาขาเทคโนโลยีชีวภาพ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่ ELICIS Course มหาวิทยาลัยปูเน่ค่ะ ทราบว่ามีมหาวิทยาลัยปูเน่ที่เปิดสอนคอร์สภาษาอังกฤษ ในราคาที่ไม่แพง ก็เลยสนใจศึกษาภาษาอังกฤษเพิ่มเติมค่ะ ระบบการเรียนการสอนของ ELICIS Course ค่อนข้างมีคุณภาพ เน้น grammar พูด ฟัง อ่าน เขียน และมีหนังสือประกอบการเรียนด้วย มีเพื่อนคนไทยแนะนำและพาไปสมัครโดยตรงที่ International Center มหาวิทยาลัยปูเน่ค่ะ เอกสารที่ใช้ในการสมัครต้องนำตัวจริงมาแสดงด้วย ส่วนข้าวของเครื่องใช้อื่นๆก็ได้แก่พริกแกง อาหารแห้ง เสื้อผ้าและยารักษาโรคค่ะ สภาพบ้านเรือนของที่อินเดียก็ดูเก่าและไม่ทันสมัยเหมือนที่ประเทศไทย ส่วนผู้คนก็จะมีความแตกต่างระหว่างชนชั้นสูง คนจนก็แทบจะไม่มีที่อยู่อาศัย ส่วนคนรวยก็จะใช้ชีวิตอยู่อย่างหรูหราค่ะ ในฤดูร้อนอากาศจะร้อนจัดมาก อุณหภูมิเฉลี่ยประมาณ 40 องศาเซลเซียส ส่วนในฤดูหนาวอากาศจะหนาวจัด อุณหภูมิเฉลี่ยต่ำกว่า 10 องศาเซลเซียส ส่วนเสื้อผ้า ผ้าห่ม และเสื้อกันหนาว สามารถมาซื้อที่อินเดียได้ในราคาถูกค่ะ ที่พักอาศัยอยู่แถบชานเมือง ไกลจากที่เรียนบ้าง แต่สะอาดและปลอดภัยค่ะ ฝนทำอาหารทานเองค่ะ โดยซื้อวัตถุดิบที่ตลาดชิวาจิและห้างโดรบจี ทั้งสองที่จะหาวัตถุดิบเพื่อใช้ในการประกอบอาหารไทยได้ค่อนข้างครบค่ะ ส่วนมากจะใช้รถออโต้ริกชอว์เป็นหลัก ส่วนในการเดินทางไกลจะเช่าเหมารถค่ะ ค่าครองชีพใกล้เคียงกับที่ไทยค่ะ โดยถ้าเราทำอาหารทานเองก็จะประหยัด ส่วนวัตถุดิบนำเข้าบางอย่างจะมีราคาแพง เช่นน้ำปลาขวดละ 100 รูปี ข้าวเหนียวกิโลละ 250 รูปีค่ะ การเรียนร่วมกับเพื่อนต่างชาติก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ เพราะเพื่อนทุกคนก็พยายามที่จะฝึกพูดเพื่อพัฒนาภาษาอังกฤษ ปัญหาสำคัญที่พบคือการติดต่อกับสำนักงาน FRO ซึ่งนักเรียนทุกคนจะต้องไปรายงานตัวที่นั่น มีขั้นตอนและเอกสารที่ยุ่งยาก ใช้เวลาดำเนินการหลายวันกว่าจะเสร็จค่ะ ก่อนเดินทางมาที่นี่ให้พยายามศึกษาหาข้อมูลรายละเอียดต่างๆ เตรียมเอกสารให้พร้อม และพยายามติดต่อกับคนไทยที่ปูเน่ เมื่อเวลามีปัญหาด้านภาษา หรือมีปัญหาใดๆก็ตาม จะได้มีคนไทยคอยช่วยเหลือค่ะ